สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้ Photoshop นะครับ แบบพื้นฐานเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะมาแนะนำสักสองตัวอย่างก่อนนะครับ ครับ มาทำกันเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างแรกผมว่าจะทำวิธีลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ครับ มามาทำเลยนะครับ มาที่ตัวไฟล์นี่นะครับ เลือก Open เลยนะครับ ดูนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการแนะนำนะครับ ครับ จากนั้นก็มาที่ตัว Image นะครับ Image มาที่ Image Size นะครับ สัก หกร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ หกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อ่า คราวนี้ให้เราให้นะ ให้เราเรียก layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ layer นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรามาคลิกที่ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ครับ คลิกที่ตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้ตัว Spot Heading Spot Heading Brush Tool นะครับ นะ เลือกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรามาติ๊กตัวนี้นะครับ Simple All Layer นะครับ นะครับ ให้เราติ๊กตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เราทำการเอา เอารูปนี้ออกไปเลยนะครับ ลบนะ ลบออกไปเลยนะครับ ก็ครับ อันนี้ก็ดูว่า ดูว่าไม่ ไม่มีคราบ ไม่มีเงาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับ ในการ ในการลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่นะ โดยการใช้ตัว ตัวนี้ตัว Spot นะ Healing Brush Tool นะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเราต้องการให้กลับมาเหมือนเดิมเราก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกปิด eye เนี่ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดตัวนี้ ไอ้เนี่ยที่เราทำงานแล้วเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ ในการนำสิ่งของออกนะครับ อ่า คราวนี้ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการสร้างท้องฟ้านะครับ ให้เป็น อันนี้เป็น เป็นสีขาวนะครับ แต่นี้ว่าจะทำให้เป็นสี สี สีของท้องฟ้านะครับ เอาแบบง่ายๆ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาพนะครับ นี้ มาที่ไฟล์นะครับ เลือก Open นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ภาพนี้นะ มันมีสีขาวเยอะหน่อยนะครับ ก็จะได้เห็นง่ายๆนะครับ แล้วก็ Open นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Image นะครับ มาที่ Image Size นะครับ อันนี้ไว้สักหกเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะหกห้าศูนย์นะครับหกห้าศูนย์ แล้วก็โอเคนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยจะมีสี สีขาวแบบเยอะนะครับ เยอะ อ่า คราวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ตัวเนี้ยเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในภาพเนี่ย เราต้องเปิด layer ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เปิด layer ขึ้นมา ครับ ต่อไปนะครับให้เรามาเลือกตัวนี้นะ ตัว brush นะครับ คลิกขวาเนี่ย brush tool นะครับ brush tool นะครับ อ่า คราวนี้ต่อไปเนี่ยให้เรามาเลือกสีนะครับ สี นะครับ คลิกก็ เลือกสี สีฟ้านะครับ พอได้เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ พอได้แล้วให้เราระบายเลยนะครับ ระบาย ระบายไปเลยนะครับ ระบายตัวนี้นะครับ ต้นไม้เนี่ยระบาย ระบายไปได้เลยนะครับ เอาแบบ ท้องฟ้าเนี่ย ระบายเลยนะครับ เป็นสีฟ้าไปเลยให้หมดไปเลยนะครับ ตัวไหนที่คิดว่ามันน่าจะเป็นร่องรอยของท้องฟ้าก็ระบายไปให้หมด โอเค คราวนี้ พอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ให้เรา double click นะครับ double click double click ตัวนี้นะครับ อ่าเราจะได้รูปนี้มา คราวนี้ ก็ ให้เรา มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ under นะครับ underlying layer นะครับ ปรับตัวนี้เลยครับ ปรับตัวนี้ ปรับไปเห็นภาพของเดิมเลยนะครับ ให้เห็นภาพของเดิมนะเรียกภาพของเดิมเนี่ยคืนมานะครับ ดู ดูอย่าให้มันมีสีขาวหรือว่าสีอะไรเหลือนะครับ หรือว่าหลง หรือว่าหลงเข้ามาเนี่ย เนี่ยถ้า ถ้ามันมีสีขาวหลงมาอย่างเงี้ย ให้ปรับ ให้ปรับให้เป็น สีฟ้าให้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ล่นมันเข้ามา ให้จุด ให้จุดขาวๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็โอเคนะครับ คราวนี้เรามาที่ตัวนี้ครับ ตัว fill นี่นะครับ ปรับ ปรับไปนะครับ อันนี้ ดูว่าเนี่ย ของเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ของเดิมแล้วก็ของใหม่ ถ้าฟ้ามากเกินไปก็ปรับให้ ลงไปอีก อ่าคราวนี้ อ่ามันก็นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัว นี้นะครับ New Fill นี่นะครับ มาที่ตัว Hue นะ Saturation นะครับ อ่า คราวนี้ก็ให้เราปรับ ปรับให้มันเข้ากับ สังเกตดูให้มันเข้ากับท้องฟ้านะครับ อืมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลองปิดตัวนี้ดูนะครับ อันนี้ที่เรายังไม่ได้ปรับนะครับ อันนี้คือเราปรับแล้ว อันนี้ท้องฟ้าที่เรายังไม่ได้ทำนะ อันนี้คือท้องฟ้าที่เราทำแล้ว ครับ ครับ วันนี้ผมก็ นำตัวอย่างสองตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับ ว่าการทำการนำภาพสิ่งของออกนะครับ ว่ามันใช้คำสั่งอะไร แล้วก็วิธีการทำ ท้องฟ้าเนี่ยจากสีขาวนะให้มันเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ที่ว่าภาพเดิมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็เติมสีท้องฟ้าไปให้นะครับ ส่วนใครจะเอาก้อนเมฆมาใส่นี่ก็ตัดตัดมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ คลิกตัวนี้ตั้งค่าเอานะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำวิธีการ ทำ หรือปรับแต่งภาพโดยการใช้ Photoshop แบบง่ายๆก่อนนะครับ วันนี้แนะนำสองตัวอย่างนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ